สงสัยไหมว่าเพราะอะไรกระสุนมาร์ชเมลโล่จึงพุ่งได้ระยะไม่เท่ากัน แล้วติดตามเรื่องน่ารู้ทำไมจึงไม่ควรมองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่า สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมดรนิกธีรชัยพรสินสิริลักษณ์กับรายการ ISCi ความฉลาดแบบยกกำลังสอง อ้าวน้องๆมีใครชอบกินขนมหวานบ้างยกมือ ชอบป่ะโอ้ยวันนี้เนี่ยเรามีขนมหวานนะครับมาทำการทดลองแต่ว่าผมก็มีผู้ช่วยตัวน้อยของผมนี่นะครับน้องอะไรครับ
น้องแทนครับ เด็กชายธนรัตน์สิริพิสุทธิ์ครับ
โอเคนะครับน้องแทนครับการทดลองในวันนี้นะครับเราจะใช้ขนมนี้นะครับมาทำเป็นกระสุนขนมนี้เราเรียกว่ามาร์ชเมลโล่นะครับคราวนี้เนี่ยวิธีที่จะใช้กระสุนมาร์ชเมลโล่เนี่ยเราก็ต้องทำปืนใช่ไหมครับกระบอกปืนเนี่ยเราสามารถที่จะใช้กระดาษแข็งที่เราได้มาจากพวกนิตยสารต่างๆก็ได้นะครับวันนี้ผมก็ได้เตรียมมาแล้วนะครับโดยที่ทำกระบอกปืนอย่างนี้นะครับมีความยาวประมาณสักหนึ่งฟุตนะครับอีกอันหนึ่งเนี่ยก็ประมาณสักแปดนิ้วนะครับน้องแทนคิดว่าอันไหนจะยิงไปได้ไกลมากกว่ากันครับ สั้นหรือยาว
อันสั้น
สั้นใช่ไหมลองดูเลยไหมครับเอาเลยไหมอ่ะคราวนั้นวิธีก็คือว่าเรานี่นะครับจะต้องเอากระสุนมาร์ชเมลโล่นี้นะครับมาใส่ตรงปลายกระบอกอีกด้านหนึ่งนะครับอ่ะคราวนี้น้องแทนดูนะครับถ้า พี่ยืนตรงนี้นะครับดูนะ หู เร็วเลยเห็นไหมครับ แล้วถ้าเกิดว่า เรา ใช้อย่างนี้แหละครับน้องแทนคิดว่าจะถึงไหม
ไม่ไม่รู้
ตอนนี้ปลายกระสุนเรามาอยู่ตรงปลายข้างหนึ่งละเมื่อกี้ปลายกระสุนอยู่ตรงนี้กระสุนเอามาใส่ด้านนี้ใช่ไหมครับดูนะครับ อืมแต่เพียงแค่สลับด้านนะครับเอาปลายกระสุนมาทางนี้แล้วก็เอาปลายตรงนี้มาใส่ตรงนี้นะครับน้องแทนดูนะ เราก็สามารถที่จะยิงกระสุนออกไปด้วยความเร็วสูงเลยนะครับลองดูนะครับ คราวนี้ใส่ตรง โอ้โหไปไกลเลยตรงนี้ แตกต่างกันอยู่ตรงไหนครับเราใส่กระสุนตรงตรงปลายปากที่เราเป่าใกล้ปากที่เราเป่าถูกไหมครับ อืม คราวนี้เนี่ยที่เป็นอย่างนี้เป็นเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวน้องๆไปฟังเฉลยกันเลยดีกว่าครับ โหไปไกลเลย เมื่อเราเป่าลมเข้าไปในท่อนะครับ นั่นก็คือการเพิ่มแรงดันอากาศภายในท่อ เท่ากับว่ามีการออกแรงกระทำต่อขนมที่อยู่ในท่อนั้น และเมื่อแรงที่กระทำนั้นมากกว่าแรงเสียดทาน ชิ้นขนมก็จะเคลื่อนที่ เราจึงเห็นขนมพุ่งออกมาจากปลายท่อนะครับ การเป่าโดยที่ขนมอยู่ที่ปลายท่อด้านไกลจากปาก ขนมจะเคลื่อนที่ไปได้ไม่ไกลจากปลายท่อมากนัก เหตุผลก็คือ ระยะเวลาที่แรงเป่ากระทำต่อชิ้นขนมเป็นเวลาที่สั้นมาก เพราะทันทีที่ขนมหลุดพ้นจากปลายท่อ แรงลมที่เราเป่าจะไม่มีผลต่อชิ้นขนมทันที ขนมจึงเคลื่อนที่ได้ไม่เร็วและก็ไม่ไกลนักนะครับ ส่วนแบบที่เป่าด้านใกล้ชิ้นขนม ระยะเวลาที่ขนมได้รับแรงกระทำจะนานขึ้น เท่ากับตลอดเวลาที่ชิ้นขนมเคลื่อนที่ตามความยาวของท่อ เมื่อพ้นจากปลายท่อ ขนมจึงเคลื่อนที่ไปได้อย่างเร็วและก็ไกลกว่าแบบแรกมากนะครับ ผลของการทดลองนี้นะครับก็เป็นไปตามกฎการเคลื่อนที่ข้อที่สองของนิวตันนะครับ ซึ่งเซอร์ไอแซคนิวตันเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษที่ได้กล่าวไว้มานานกว่า สามร้อย ปีนะครับ ผลของการทดลองนี้นะครับก็อธิบายธรรมชาติของการเคลื่อนที่ของวัตถุต่างๆได้ครับ สงสัยไหมครับว่าทำไมเราจึงไม่ควรมองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่า แต่ถ้าหากว่าเราอยากจะมองดวงอาทิตย์เนี่ยเราจะมีวิธีการทำอย่างไร ไปติดตามชมกันเลยครับ สาเหตุที่เราไม่ควรมองดวงอาทิตย์ด้วยตาเปล่า เพราะรังสีที่ส่องสว่างนั้นมีพลังสูงมาก และเลนส์แก้วตาเป็นเลนส์นูนรวมแสงจากดวงอาทิตย์ อาจทำให้เกิดต้อกระจก หรือทำให้ตาบอดได้ถ้ามองเป็นระยะเวลานานนะครับ แม้แต่การมองช่วงเวลาสั้นๆ ตาก็จะพร่ามัวและเป็นอันตรายเช่นกันครับ การมองดวงอาทิตย์จึงควรมองผ่านแผ่นกรองแสง เช่นแผ่นกระจกรมควันทำให้เป็นสีดำ หรือแผ่นกรองแสงที่ทำด้วยวัสดุพิเศษเช่นไมล่าเป็นต้นครับ รายการ ISCi สำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าหากว่าน้องๆ หรือคุณผู้ชมทางบ้านมีคำถาม หรือว่าคำติชมก็สามารถส่งอีเมลมาหาเราได้ที่ isci at thaipbs dot or dot th นะครับ และอย่าลืมติดตามชมรายการย้อนหลังได้ตามที่อยู่ที่ปรากฏบนหน้าจอนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ